วอร์มเสียงก่อน ขอบคุณจ้า ผู้ที่ประพันธ์เพลงนะคะที่ เป็นตำนานทุกเพลงลูกทุ่งของประเทศไทยนะคะ ที่ได้ให้ ความรักและก็ความเมตตานะคะกับต้นข้าวสุปรียา ไม่ว่าจะเป็นคุณอาจำรักนะคะ ของ RMS นะคะไม่ว่าจะเป็นอาเปียกนะคะไม่ว่าจะเป็นเฮียชัย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ทั้งทางแกรมมี่โกลด์นะคะช่องวัน รายการดวลเพลงชิงทุนด้วยนะคะซึ่งเป็นรายการที่ทำให้ผู้คนพ่อพ่อแม่แม่ทั้งประเทศนะคะได้รู้จักต้นข้าวสุปรียานะคะเสียงปรบมือดังๆให้รายการดวลเพลงชิงทุนด้วยจ้า ช่องวัน 31 นะคะคิดถึง มากๆเลย ถ้าไม่มีรายการนะคะดวลเพลงชิงทุน ก็ต้นข้าวนะคะก็คงไม่มีทางจะได้ยืนอยู่ตรงนี้แน่ๆนะคะ หนูมีโอกาสได้เข้าร่วมแข่งขันรายการนะคะก็ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าจะได้ หลายสมัยเลยไม่คิดว่าจะโชคดีนะคะ มาไกลขนาดนี้ ต้องขอบคุณนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเลยที่ติดตามหนูตั้งแต่ในจอทีวีช่องวันนะคะ จนมาถึงวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากๆที่รักแล้วก็เอ็นดูหนูต้นข้าวสุปรียานะคะขอบพระคุณค่ะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า พ่อพ่อแม่แม่จ๋า หนู มีความรู้สึกว่า มีคุณแม่คนหนึ่งถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะ งานที่ราชบุรี คุณแม่ท่านเดินมาด้วยความที่ท่าน จะพูดว่าไงดีคะอายุเยอะแล้วค่ะคุณแม่ก็มาจับมือหนูนะคะ ให้หนูจะเล่าให้ฟังเชื่อไหมคะ ว่ามือของคุณแม่เนี่ย หนูขอโทษนะคะ มือของคุณแม่ท่าน หยาบกร้านนะคะทำให้หนูรู้เลยว่าคุณแม่เขาต้องทำงานมาอย่างหนัก อย่างหนักแน่ๆเลยนะคะชีวิตคุณแม่ต้องสู้งานมากๆแต่คุณแม่ก็ยังเดินมานะคะมอบเงิน แบบสัก20 บาทนะคะมอบเงินรางวัลให้หนู หนูมีความรู้สึกว่าคุณแม่น่ารักมากใจดีมาก แบบหนูรู้สึกซาบซึ้งมากๆนะคะแล้วคุณแม่เดินมาขอเพลงอะไรรู้ไหมคะ สาว AF ค่ะ หนูนึกถึงคุณแม่ท่านนั้นมากๆ